โอเค สิบสองบาท คูณสองเข้าไป วายมีอีกสองตัว คูณสามเข้าไป สามร้อยดิเพื่อน ปึ๊บ อือหือ อีกสามร้อยครับเพื่อน จุกไหม คอมโบเดียวรู้เรื่อง คอมโบเดียวครับเพื่อนๆรู้เรื่องเลย นะครับ จุกเลยนะ โอ้โห เท่าไหร่ เก้าร้อยอ่ะ เป็นหน้าไตเติ้ลแล้วกัน <laughs> เป็นหน้าไฮไลท์แล้วกันนะครับ โอ้โห จะไม่กดหยุดนะครับ โอ้โห มังกรทองขึ้นมาสวยดิ ซุปเปอร์เมกะ โอ้โห สวัสดียินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกมราชาวานรในตำนานนะครับ ในค่าย พี จี กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ นะครับ เปลี่ยนเกมเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าวันนี้มันจะจ่ายหรือเปล่านะครับ หรือว่า อ่านว่าอะไรเนี่ย Monkey King อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้มีทุนมา มีทุนมาพันสองครับ เอาไปก่อน สามสิบ หมุนเบาๆ ดูกันว่ามันจะจ่ายหรือเปล่าวันนี้ ปึ๊บ สวย ได้อยู่ วายมาสวย ปึ๊บ โอ้แลกกันไปร้อยยี่ก่อนนะครับ เบาๆ ขอ scatter ปึ๊บ เจมาสวย ได้อยู่นะ ได้อยู่แปลว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ปึ๊บ เอาไวเข้าบ่อยว่ะ แต่เข้าไม่หนัก อยากเข้า free spin มากกว่า คนน้ำเต้า อยากได้ free spin มากกว่านะ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยแล้วกัน นะครับ ถ้าชอบนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเกมใหม่ๆนะครับ อัปเดตก่อนใครเลยนะครับ ต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ โอเคมาสวย สามสิบหกบาทเบาๆ วายสองตัว ฮึบ โอ้โหอยากให้มันไหลยาวๆกว่านี้หน่อยได้หรือเปล่า ไม่ค่อยไหลเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ขาดทุนอะไรนะฮึบ แม่ รอบสองต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ไม่มาเลย สองว่าวไปสวยๆ เนี่ยหมดภาษาที่หมุนก็ ยังไม่เท่าไหร่ มาแล้วบ้างรอบสาม รอบสามต้องมาแล้ว ครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ scatter เข้าไปที่เรียบร้อย มองขึ้นไตเมจุกหรือเปล่านะครับอยาก จุกนะครับผม สู่ประตูสวรรค์นะครับ โอเค สิบสองบาท คูณสองเข้าไป วายมีอีกสองตัวคูณสามเข้าไปสามร้อยดิเพื่อน ปึ๊บ อือหืออีกสามร้อยครับเพื่อนจุกไหม คอมโบเดียวรู้เรื่อง คอมโบเดียวครับเพื่อนๆรู้เรื่องเลย นะครับจุกเลยนะโอ้โห เท่าไหร่ เก้าร้อยอ่ะ เป็นหน้าไตเติ้ลแล้วกัน <laughs> เป็นหน้าไฮไลท์แล้วกันนะครับโอ้โห จะไม่กดหยุดนะครับ โหมังกรทองขึ้นมาสวยดิ super mega โอ้โหเก้าร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับเพื่อนเอ๋ยคอมโบนี้หวานเจี๊ยบ สวย ร้อยหกสิบแปด วายมาสวยครับอีกหนึ่งพันแล้วเพื่อนจุกเลย ได้อีกพันห้านะครับจุกเลยนะครับคอมโบนี้ วายมาทำไม วายมาทำไมก่อน ดอก ชมพูครับมาดอกบัว สวยสามร้อยนะครับเบาๆแม่ ถ้าสิบมาแถวแรกนะเพื่อนเลยบอกได้เลยว่าจุกแน่นอนนะครับคอมโบนี้ หมาป่าอีกสามร้อยครับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับคอมโบสุดท้าย คอมโบนี้อีกหนึ่งพันครับหวานเจี๊ยบเข้าไปใหญ่ วายมาอีกครับอีกสามร้อย เคมา อีกหนึ่งร้อยครับผมมา ขอ A หน่อยแถวสามขอ A หน่อย โอ้โห พันห้าเบาๆนะครับวันนี้
俺老孙回来了。
โอ้โหมันได้ไหลหนักจริงๆนะเป็นสิบสองบาทเท่านั้นนะครับ เป็นสิบสองบาทนี่กำไรนี่คือ ทุนพันสองกำไรห้าพันห้าพัน หนึ่งนะครับโอเค นะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับผม บ๊ายบาย